โอเค สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมชื่ออะไรครับ
กฤษดาครับ
นะครับ คุณกฤษดาวันนี้มีอาการเป็นอะไรมา
ปวดไหล่อะเวลายืดยืดสุดไม่ได้แล้วก็ใช่
ครับ อืม ยกแขนไม่สุดเนาะ ไหนยกให้ผมดูนะเอาพอที่ได้ดิ
แล้วก็ล้าง
โอโอเคอีกข้างหนึ่ง
ล้างแล้วมันจะรู้สึกตึงเจ็บ
อีกข้างหนึ่งอ๋ออีกข้างหนึ่งสบายเลย ได้สุด โอเค เป็นมานานหรือยังครับเนี่ยคุณกฤษดา
ก็หลายเดือนแล้วเหมือนกัน
หลายเดือนแล้วเนาะ แล้วแล้วได้ไปหาหมอปัจจุบันอะไรมาบ้างวะ
ยังเลยไม่ได้ไปไหน
ยังเลยเนาะ แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยอาการที่เป็นเนี่ยส่วนหนึ่งมีเกี่ยวจากคอด้วยนะครับ แล้วก็ไหล่มีอาการตก คอเอียงอ่ะ มันไม่คือแบบว่าคือ เอ่อมันเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรม บางทีเรานั่งเรานอนเราใช้กระเป๋าหรือว่าอะไรก็ต่างๆ เนี่ย เป็นแต่ไม่ได้เกิดจากที่เราไปยกของอะไรหนักๆมาใช่ไหม
ไม่มี
อืม
เพราะแต่ก่อนผมอาจจะสะพาย กระเป๋าอะ
กระเป๋าสะพายข้างใช่ไหมเออ
กระเป๋าเจมส์บอนด์อะไรเงี้ย
นั่นนะมันมันกดเส้นนะมีส่วนเป็น อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเราผมลองมาบัดดู แล้วเดี๋ยวลองมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเออเป็นยังไงบ้าง โอเค ครับ เมื่อกี้ใช้เวลาบำบัด ผมว่าครึ่งชั่วโมงแล้วป่ะ
ประมาณ
ประมาณครึ่งชั่วโมงเป็นไงบ้างครับกิตนะ
ก็ โล่งขึ้นนะนะแล้วก็
เออ อ่ะแล้วยกสองข้างให้ผมดูนิดหนึ่งได้เป็นไงบ้างปึ๊บ อืม โอเค
ก็ไม่ติดแล้วก็
ไม่ติดแล้วนะ เออ เบาขึ้นแล้วนะ
เบาขึ้นเบาขึ้น
เออ
โล่งเลย
ถามจริงว่ามานี่หายจริงป่ะ
จริงจริงโล่งเลย
จริงใช่ไหมฮะ ดีขึ้นเลยนะเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่เป็นมาเนี่ยก็คือว่าเห็นบอกว่ามาเจ็ดแปดเดือนแล้วนะ
ดีขึ้นดี
เกือบปีละ มาบำบัดได้แค่สามสิบนาที อ่ะ ลองลองบอกคนที่ชมคลิปหน่อยว่าเป็นไงบ้าง มาหาโอ้แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ เชื่อได้เลย ดีจริงคือตอนแรกจะยังลังเลอยู่แต่คือพอ สามสิบนาทีมันไปเนี่ยมันเห็นผลเห็นผลจริง
ตอนแรกพูดตรงๆไม่เชื่อหรอกว่าผมจะรักษาได้เอาจริงว่าเอาพูดตรงๆเลยใช่ไหม
อ่าประมาณนั้น อ่า ก็ยังลังเลอยู่
เออก็
แต่พอผ่านผ่านการรักษาแล้วเนี่ย คือเห็นเห็นผลนะเห็นผลเลย
อืมโอเคครับผมอย่างนั้นขอบคุณมากครับดูแลสุขภาพด้วยครับกิตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ